ขอขอบคุณผู้สนับสนุนคลิปนี้ ufa หนึ่งหกแปด ศูนย์รวมกีฬาและเกมอื่นๆอีกมากมาย สมัครสมาชิกฟรี พร้อมรับโปรโมชั่นพิเศษที่ ไลน์ ไอ ดี พิมพ์ แอท เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แล้วมาสนุกด้วยกันที่ ufa หนึ่งหกแปด
สวัสดีครับลุงจ่มสี่สามสามมาวิเคราะห์บอลให้ฟังแล้วนะครับพบกันทุกวันเวลาบ่ายสองก่อนอื่นเลยขอขอบคุณ ไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่สี่ ผู้ใหญ่ใจดีผู้สนับสนุนของเรานะครับแล้วก็เป็นกำลังใจให้ลุงจ่มในการกดไลค์กดแชร์กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งเพื่อที่จะไม่พลาดทัศนะดีๆประกอบการลงทุนเรามาดูบันทึกกับลุงจ่มกันหน่อยครับที่เด็ดเมื่อคืนเป็นยังไงบ้างผลบอลเมื่อคืนนี้มันแอบน่าหงุดหงิดนิดนึงนะครับเป็นยังไงไปดูกันคู่แรกครับลิเวอร์พูลชนะเบรนท์ฟอร์ดไปแค่หนึ่งประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สลับเต็งหูแหว่งนะครับเสียครึ่งไปแล้วก็สกอร์สูง สามจุดสองห้า ไม่ผ่านนะครับตายส่วนคู่ต่อมาครับลุงจ่มให้สวนกระแสไปนะครับลีดส์ครับแพ้แมนซิตี้แค่สองประตูต่อหนึ่งนะครับคู่นี้สลับเต็งกินเต็มครับแล้วก็สกอร์ต่ำครับ สามจุดเจ็ดห้า นะครับยิงกันไม่ถึงสี่ลูกนะครับก็กินเต็มไปส่วนคู่สุดท้ายครับพาเลสครับแพ้ให้กับสเปอร์หนึ่งประตูต่อศูนย์ลุงจ่มให้ลองพาเลสไปนะครับคู่นี้สลับเต็งหูแหว่งอีกแล้วนะครับเสียครึ่งแล้วก็สกอร์สูง สองจุดเจ็ดห้า เนี่ยไม่ผ่านนะครับก็ตายไปทำให้ผลประกอบการของวันนี้ครับอยู่ที่ลบ สองพัน บาทครับแล้วก็ผลประกอบการของวันนี้อยู่ที่บวก สองพัน บาท วันนี้ครับคืนวันอาทิตย์สุดสัปดาห์เฮลุงจ่มมาพร้อมกับเกมทายสกอร์ลุ้นรับเครดิตฟรีสามร้อยบาทโดยคืนนี้ครับคู่ที่จะให้ทายสกอร์ต้องคู่นี้เลยครับนิวคาสเซิลเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับน่าดูมากครับนิวต้องการสามแต้มเพื่อการันตี top four ครับส่วนอาร์เซนอลท่านั้นนี้ทำแต้มหล่นครับน่าจะปล่อยมือจากถ้วยแชมป์หนึ่งข้างแล้วนะครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งทายสกอร์โดยคอมเมนต์ YouTube ของวันนี้ครับปิดรับทายผลตอนบอลคิกออฟห้าคนแรกที่ทายถูกรับเครดิตไปถล่มเว็บใครทายถูกทักไปที่ ไลน์ เอส ไอ ซี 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 สาม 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 แจกจริงนะครับย้ำแจกจริงทายสกอร์แล้วไปดูไปลุ้นกันได้ที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม ครับทุกลีกทุกถ้วยทั่วโลกชัดเร็วแรงที่ดูบอล หนึ่งหกแปด เอช ดี ดอท คอม กดติดตามกันใน YouTube รวมถึงช่องสำรองนะครับลุงจ่มลงลิงก์ไว้ให้หมดแล้วจะให้จบครบวงจรที่นี่ทีเดียวสำหรับวันนี้ถล่มให้เว็บล่มกับลุงจ่มสี่สามสามถ้าพร้อมแล้วลุยครับทัศนวิจารณ์ประจำวันอาทิตย์ที่เจ็ดพฤษภาคมครับคู่แรกไปที่อังกฤษครับเกมพรีเมียร์ลีกคู่สำคัญระหว่างนิวคาสเซิลจะเปิดบ้านเจอกับอาร์เซนอลครับคู่นี้เตะกันเวลาสี่ทุ่มครึ่งภาพรวมแล้วก็ความพร้อมของทั้งสองทีมครับเริ่มที่เจ้าบ้านนิวคาสเซิลครับสามสิบสามนัดชนะสิบแปดเสมอสิบเอ็ดแพ้สี่ยิงได้หกสิบเอ็ดเสียยี่สิบเจ็ดครับมีอยู่หกสิบห้าแต้มอันดับที่สามส่วนอาร์เซนอลครับสามสิบสี่นัดชนะยี่สิบสี่เสมอหกแพ้สี่ยิงได้แปดสิบเอ็ดเสียสามสิบเก้าครับมีอยู่เจ็ดสิบแปดแต้มอันดับที่สองนัดล่าสุดของเจ้าบ้านนะครับนิวคาสเซิลเป็นเกมลีกครับเปิดบ้านอัดเซาท์แฮมป์ตันไปสามประตูต่อหนึ่งนะครับต้องเรียกว่าไล่แซงสิเพราะว่าโดนนำไปก่อนนะครับสิบเกมหลังสุดของนิวคาสเซิลครับชนะแปดเสมอศูนย์แพ้สองชนะออสทำเงินอยู่ที่ แปดสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีถึงแปดจากสิบเกมส่วนนัดล่าสุดของอาร์เซนอลครับเปิดบ้านชนะเชลซีไปสามประตูต่อหนึ่งครับสิบเกมหลังสุดของอาร์เซนอลครับชนะสี่เสมอห้าแพ้หนึ่งชนะออสทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีถึงเก้าจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันที่บ้านของอาร์เซนอลเกมลีกเสมอกันไปศูนย์ประตูต่อศูนย์นะครับส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของนิวคาสเซิลนิวชนะไปสองประตูต่อศูนย์ครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันนิวชนะแค่ครั้งเดียวครับเสมอสองแล้วก็อาร์เซนอลชนะไปเจ็ดครั้งเลยนะครับเป็นอาร์เซนอลทำได้ดีกว่า ผู้เล่นบาดเจ็บผู้เล่นแบนครับนิวคาสเซิลผู้เล่นบาดเจ็บมีมิดฟิลด์นะครับแมทธิวลองสตาฟครับแล้วก็มีตัวกองหลังนะครับจาเมลลัสเซลครับแบ็คขวาครับเอมิลคราฟนะครับแล้วก็ ปีกซ้ายนะครับไรอันเฟรเซอร์แล้วก็ปีกซ้ายตัวหนึ่งนะครับอเลงแซงแม็กซิแมงนะครับตัวจี๊ดเลยนะครับแล้วก็มิดฟิลด์ตัวหนึ่งครับชอนลองสตาฟโอ้ลองสตาฟหายไปทั้งพี่ทั้งน้องเลยนะครับส่วนอาร์เซนอลครับผู้เล่นบาดเจ็บมีมิดฟิลด์ครับโมฮัมหมัดเอเลนี่นะครับแล้วก็กองหลังตัวสำคัญวิลเลียมซาลิบาครับอีกตัวหนึ่งครับกาเบรียลก็หายไปนะครับกองหลังแล้วก็แบ็คขวาครับโทมิยาสุ นัดต่อไปของทั้งคู่ครับนิวคาสเซิลจะได้พักหกวันก่อนที่จะไปเยือนลีดส์อันดับที่สิบเจ็ดครับทีมหนีตายส่วนอาร์เซนอลจะได้พักเจ็ดวันก่อนที่จะเจอทีมฟอร์มแรงนะครับเปิดบ้านเจอกับไบรตันนะครับทีมอันดับที่หก สถิติเตต้าราคากระชากใจของคู่นี้ครับนิวคาสเซิลชนะสี่นัดรวดในบ้านนะครับยิงได้สิบสามเสียสามครับแล้วก็นิวคาสเซิลเนี่ยยิงได้แปดจากเก้านัดหลังสุดครับไม่ค่อยกลับบ้านมือเปล่านะครับคนจอร์ดี้ชอบพกปืนนะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเสียประตูในบ้านน้อยที่สุดเป็นอันดับที่สองครับสิบเอ็ดประตูในฤดูกาลนี้นะครับแล้วก็เก็บคลีนชีทได้แปดจากสิบหกเกมเหย้านะครับส่วนอาร์เซนอลครับเสียสิบสองประตูในห้านัดหลังสุดแล้วก็อาร์เซนอลเนี่ยไม่ชนะนะครับในสามเกมเยือนหลังสุดเสียไปแปดประตูนะครับเยือนไม่ค่อยดีในช่วงหลังๆนะครับสำหรับอาร์เซนอลณปัจจุบันครับราคาต่อรองเปิดมาให้นิวคาสเซิลครับ เสมอนะครับอ่าต่อเสมออาร์เซนอลจ่ายที่ ศูนย์จุดแปดเจ็ด นะครับแล้วก็ กำแพงสูงนะครับเก้าสิบนาทีในกำแพงอยู่ที่สามลูกจ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าสอง แล้วก็สูงต่ำครึ่งแรกครับกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า จ่ายที่น้ำแดงลบ ศูนย์จุดเก้าหก ครับกระแสการเล่นจากเอเชียนบุ๊กี้ครับเท่ากับในเว็บครับให้นิวคาสเซิลต่อเสมอนะครับอาร์เซนอลโดยณปัจจุบันคนเล่นนิวคาสเซิลอยู่ที่ ห้าสิบสี่เปอร์เซ็นต์ แล้วก็คนเล่นอาร์เซนอลอยู่ที่ สี่สิบหกเปอร์เซ็นต์ นะครับราคาในรอบสิบสองชั่วโมงล่าสุดจนถึงตอนนี้ยังไม่มีการเปลี่ยนแปลงครับ วิเคราะห์ภาพรวมนะครับของเกมที่น่าจะเกิดขึ้นครับจากข้อมูลข้างต้น พรีเมียร์ลีกครับใกล้จะจบฤดูกาลแล้วนะครับเหลืออีกสี่นัดนิวคาสเซิลเนี่ยมีฤดูกาลที่ยอดเยี่ยมนะครับตอนนี้เนี่ยลุ้นกลับไปเล่นในแชมเปี้ยนลีกอีกครั้งในรอบยี่สิบปีนะครับแต่ตอนนี้เนี่ยลิเวอร์พูลเริ่มทำแต้มไล่มาแล้วนะครับนิวเลยต้องการทำแต้มเพื่อความชัวร์นะครับว่าจะได้อยู่ใน top four นิวเนี่ยนำลิเวอร์พูลอยู่หกแต้มนะครับแล้วก็แข่งน้อยกว่าหนึ่งนัดนะครับก็สามแต้มในนัดนี้เนี่ยจะการันตีว่าพวกเขาจะได้ไปแชมเปี้ยนลีกในปีหน้าอย่างแน่นอนนะครับเกมล่าสุดเนี่ยนิวคาสเซิลไล่แซงชนะเอาเซาท์แฮมป์ตันสามประตูต่อหนึ่งนะครับพลิกกลับมาชนะได้อย่างน่าประทับใจนะครับใจสู้โดยเฉพาะนะครับอ่าตัวที่น่าจับตาในช่วงนี้เลยนะครับก็คือพี่หำนะครับคาลัมวิลสันที่ยิงไปแล้วห้าลูกในสามเกมหลังสุดนะครับส่วนอาร์เซนอลครับหาชัยชนะเจอสักทีหลังจากที่ไม่ชนะใครมาสี่เกมติดนะครับโดยชนะเชลซีสามประตูต่อหนึ่งในเกมล่าสุดนะครับอาร์เซนอลเนี่ยทิ้งตำแหน่งจ่าฝูงแล้วก็ความได้เปรียบที่พวกเขาถือมาเกือบทั้งฤดูกาลครับไปอย่างน่าเสียดายเพราะว่าฟอร์มในช่วงหลังนะครับประกอบกับแมนซิตี้เนี่ยแรงไม่หยุดเลยนะครับแต่ชัยชนะเหนือเชลซีเนี่ยน่าจะสร้างความมั่นใจกลับคืนมาให้อาร์เซนอลพอสมควรครับแต้มยังไม่ขาดนะครับอาร์เซนอลก็ยังมีความหวังดังนั้นสามแต้มเท่านั้นที่อาร์เซนอลต้องการในเกมนี้ครับ ถึงเวลาฟันธงการเดิมพันครับหน้าตาต่อรองปัจจุบันขอให้แนวทางถล่มเว็บดังนี้ครับ คู่นี้ครับลุงจมขอให้ ให้ดอกจันครับต่อนิวคาสเซิลราคาเสมอครับ การเจอกันของที่สามครับเปิดบ้านเจอกับที่สองเกมหน้าจะสูสีคู่คี่นะครับก็สะท้อนตามราคาเลยนะครับราคาสะท้อนทุกอย่างอาร์เซนอลนะครับเป็นรองจ่าฝูงแต่ฟอร์มหลังๆเนี่ยนะครับเพิ่งกลับมาดีนัดก่อนต้องมาเยือนนิวคาสเซิลที่ฟอร์มสิบเกมหลังเนี่ยสุดยอดมากครับแล้วก็ได้เล่นในบ้านด้วยมองแล้วเนี่ยเกมน่าจะออกเสมอนะครับแต่ถ้าเกิดต้องชี้ตัวชนะเนี่ยลุงจ่มขอให้ไปที่นิวคาสเซิลนะครับที่ช่วงหลังฟอร์มดีมากๆครับกำลังมั่นใจเกมที่แล้วเนี่ยโดนยิงก่อนแต่กลับมาตบทีเดียวสามลูกแสดงเห็นถึงความไม่ยอมแพ้ความมั่นใจนะครับที่สำคัญครับถึงลิเวอร์พูลจะตามมาแต่ดูแล้วเนี่ยก็ไม่น่าจะก่อภัยคุกคามอะไรให้กับนิวคาสเซิลได้นะครับโน่นครับแมนยูนะครับน่าห่วงมากกว่านิวนัดนี้นะครับกดดันน้อยกว่าแล้วก็ได้เสียงเชียร์ในบ้านนะครับประกอบกับเกมรับที่เสียน้อยสุดในลีกยี่สิบเจ็ดประตูนะครับและเล่นในบ้านได้เหนียวแน่นครับขณะที่อาร์เซนอลเนี่ยกดดันมากกว่าเกมนัดล่าสุดชนะเชลซีมานะครับแต่มองว่าเป็นความกากของเชลซีด้วยอย่างหนึ่งนะครับเด็กปืนโตนะครับเริ่มทนแรงเสียดทานความกดดันไม่ไหวนะครับจนแสดงอาการเป๋ยิงเขาแล้วปิดเกมไม่ได้หลายเกมนะครับก็ลนนะครับวันนี้เนี่ยบุกมาเจอนิวคาสเซิลที่มั่นใจกว่าเชลซีเยอะนะครับลุงจ่มว่าเกมนี้เนี่ยนิวไม่แพ้นะครับแถมจะชนะได้อีกต่างหากผลรวมประตูสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่สามลูกนะครับลุงจ่มให้ไปที่สกอร์สูงครับแม้เกมแรกเนี่ยจะเสมอกันที่บ้านอาร์เซนอลศูนย์ประตูต่อศูนย์ครับแต่เกมนี้เนี่ยลุงจ่มมองว่าสกอร์น่าจะสูงถ้าช่วงหลังเนี่ยเกมรุกของทั้งคู่เนี่ยยิงกระจุยกระจายอย่างที่รู้กันอยู่แล้วนะครับหวังผลได้แต่แนวรับของทั้งคู่เนี่ยก็ drop ลงมานะครับนิวคาสเซิลเนี่ยเก็บ clean sheet ได้เพียงแค่ครั้งเดียวในสิบสามเกมหลังสุดนะครับส่วนอาร์เซนอลนะครับแนวรับของอาร์เซนอลเนี่ยเสียไปถึงสิบสองประตูในห้าเกมหลังสุดครับเมื่อมองว่าเกมนี้เนี่ยนิวเจ้าบ้านนะครับที่ความกดดันน้อยกว่าเนี่ยจะได้เล่นในบ้านน่าจะเปิดเกมเข้าใส่นะครับเกมนี้น่าจะเป็นเกมที่เปิดนะครับเกมน่าจะสนุกแล้วก็แลกกันมันครับน่าจะมีมากกว่าสามประตูในนัดนี้ครับ สกอร์ที่คาดครับคิดว่านิวคาสเซิลจะชนะอาร์เซนอลไปได้สามประตูต่อสองครับส่วนสูงครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงจ่มว่าน่าสนกดเลยก็ได้นะครับหรือว่าจะรอ rate ต่ำเลยก็ได้ครับคู่นี้ครับส่วนตัวเน้นต่อนิวคาสเซิลครับราคาเสมอ ส่วนเช่นเคยครับอีกสองทีมที่ลุงจ่มขอฝากไว้เป็นแนวทางเอาไว้ต่อสเต็ปก็ดีหรือว่าจะตีเดี่ยวก็สวยครับยังอยู่กันที่อังกฤษครับเป็นเกมของเวสต์แฮมจะเปิดบ้านเจอกับแมนยูครับคู่นี้เตะกันเวลาตีหนึ่งภาพรวมนะครับเวสต์แฮมสามสิบสี่นัดชนะเก้าเสมอเจ็ดแพ้สิบแปดยิงได้สามสิบเจ็ดเสียห้าสิบครับมีอยู่สามสิบสี่แต้มอันดับที่สิบห้าส่วนแมนยูครับสามสิบสามนัดชนะสิบเก้าเสมอหกแพ้แปดยิงได้สี่สิบเก้าเสียสี่สิบมีอยู่หกสิบสามแต้มอันดับที่สี่ครับนัดล่าสุดของเวสต์แฮมนะครับบุกไปแพ้แมนซิตี้เกมลีกสามประตูต่อศูนย์ สิบเกมหลังของเวสต์แฮมครับชนะสี่เสมอสองแพ้สี่ชนะออสทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีเจ็ดจากสิบเกมส่วนเกมล่าสุดของแมนยูนะครับบุกไปแพ้ไบรตันอย่างน่าเสียดายครับโดนยิงนาทีเก้าสิบบวกๆเลยนะครับไบรตันชนะแมนยูไปหนึ่งประตูต่อศูนย์นะครับสิบเกมหลังสุดของแมนยูชนะสี่เสมอสามแพ้สามชนะออสทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงมีสามจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้ครับเป็นเกม เอฟ เอ ครับเปิดแมนยูเปิดบ้านชนะเวสต์แฮมไปสามประตูต่อหนึ่งส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดในเกมลีกครับที่บ้านของแมนยูแมนยูชนะไปหนึ่งประตูต่อศูนย์ครั้งล่าสุดที่เวสต์แฮมเจอแมนยูในเกมลีกครับก็เป็นแมนยูบุกมาชนะเวสต์แฮมได้หนึ่งประตูต่อสองครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันเนี่ยเวสต์แฮมชนะแมนยูไปสองครั้งนะครับเสมอกันสองแล้วก็เป็นแมนยูชนะไปหกครั้งครับเป็นแมนยูทำได้ดีกว่านะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้นะครับแม้จะแพ้สามนัดติดนะครับเกมลีกก่อนหน้านี้นะครับแต่เวสต์แฮมเนี่ยก็ยังอยู่เหนือเขตอันตรายนะครับโดยมีอยู่สี่แต้มเหนือนอตติงแฮมฟอเรสต์ครับจะเรียกว่าเวสต์แฮมเนี่ยโชคดีก็ได้นะครับโชคดีพอสมควรเพราะว่าในช่วงที่แพ้ติดติดติดกันนะครับคู่แข่งที่ต่อสู้หนีตกชั้นเนี่ยก็เล่นค่อนข้างจะแย่เช่นกันแต่สิ่งที่เป็นแต้มลบนะครับเป็นข้อเสียอย่างชัดเจนก็คือฟอร์มของเวสต์แฮมเนี่ยค่อนข้างแย่นะครับแล้วก็มึงจะคอยแช่งคนอื่นไปตลอดแบบนี้ไม่ได้นะครับพวกมึงไม่ใช่พลังประชารัฐหรือว่ารวมไทยสร้างชาตินะครับเอาแต่โทษนั่นโทษนี่นะครับทำเองไม่เป็นไม่ได้นะครับดังนั้นเนี่ยทุกนัดต่อไปของเวสต์แฮมเนี่ยต้องพึ่งตัวเองนะครับการแพ้ในนัดนี้เนี่ยจะทำให้เวสต์แฮมนะครับต้องเหนื่อยไปถึงนัดสุดท้ายอย่างแน่นอนนะครับขณะเดียวกันเนี่ยเวสต์แฮมยังมีห่วงอยู่ในยูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกนะครับรอบรองอีกหนึ่งห่วงในการจะเจอกับไอแซคอักมาในรอบรองนะครับก็ถ้าสมมุติว่าได้แชมป์ยูโรคอนเฟอเรนซ์เนี่ยแต่ตกชั้นเนี่ยคงฮาไม่ออกนะครับส่วนแมนยูเนี่ยนัดก่อนแพ้นาทีบาปต่อไบรตันนะครับแมนยูเนี่ยก็น่าเสียดายนะครับทำให้การที่ตีตั๋วแชมเปี้ยนลีกนะครับอันดับที่สี่เนี่ยในมือนะครับเริ่มจะสั่นไหวแล้วเพราะว่าลิเวอร์พูลเนี่ยเพิ่มเริ่มจะพุ่งแรงมาแล้วครับแต่แมนยูเนี่ยยังคงกุมชะตาชีวิตตัวเองไว้อยู่นะครับแล้วก็แมนยูเนี่ยไม่เหลือเป้าหมายอื่นให้ต้องกังวลแล้วนะครับก็สามารถโฟกัสไปทีละเกมเพื่อให้จบ top สี่ได้ครับดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยคู่นี้ลุงจมให้ ให้ต่อแมนยูครับครึ่งลูก ในเกมพบกับไบรตันเนี่ยแมนยูเกือบจะรอดแล้วนะครับแบ่งแต้มเกือบจะแบ่งแต้มมาได้แล้วเชียวดังนั้นในเกมนี้เนี่ยคงไม่คงไม่พลาดนะครับทำแต้มหล่นสองเกมติดแน่ไม่งั้นเนี่ยความกดดันจะโถมใส่จนอาจจะเปยาวๆพลาดท่าให้กับลิเวอร์พูลได้นะครับโดยรวมแมนยูยังดูดียังดูดีกว่าเวสต์แฮมมากครับแมนยูฤดูกาลนี้เนี่ยพัฒนาขึ้นเยอะทุกส่วนครับโกดีอยู่แล้วครับหลังแน่นขึ้นนะครับแต่ช่วงหลังเนี่ยก็กองหลังตัวสำคัญเจ็บไปสองคนนะครับกลางเนี่ยได้คาเซมิโร่ยกระดับแผงกลางขึ้นทั้งชุดเลยนะครับแล้วก็แรชฟอร์ดที่พึ่งพึ่งพาฝากภาระการล่าประตูได้นะครับที่แย่ในช่วงหลังก็คืออย่างที่บอกไปครับผู้เล่นเจ็บแล้วก็แบนจากโปรแกรมที่ถี่นะครับตอนนี้โปรแกรมไม่แน่นเหมือนเหมือนเดิมแล้วแมนยูน่าจะวางแผนเล่นโฟกัสกันทีละเกมได้นะครับส่วนเวสต์แฮมเนี่ยช่วงที่ผ่านมาฟอร์มไม่ดีเลยนะครับแถมเกมยูโรคอนเฟอเรนซ์รอบที่สองไอ้รอบรองชนะเลิศเนี่ยรออยู่นะครับมันต้องแล่นมากวนโฟกัสในหัวบ้างนะครับลุงจมคิดว่า ลุงจบว่าแมนยูเนี่ยนะครับมีดีที่จะแล้วก็มีทีเด็ดดีขาดพอที่จะบุกมาชนะเวสต์แฮมได้นะครับแล้วก็เป็นเกมสำคัญที่แมนยูต้องการสามแต้มในการที่จะรักษา top four ไว้ด้วยนะครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สองจุดเจ็ดห้า ลุงจบให้ไปที่ดอกจันครับสกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า เกมกดดันต่อทั้งสองทีมนะครับแล้วก็ไม่ใช่งานง่ายของแมนยูแน่ๆนะครับเพราะเวสต์แฮมเนี่ยหนีโซนแดงตกชั้นอยู่นะครับก็ต้องมาระวังน่าจะมาแพ็กเกมแน่นนะครับถึงจะยิงไม่ได้แต่ก็ขอไม่เสียไว้ก่อนแน่นอนอย่างน้อยเนี่ยขอแบ่งสักแต้มก็ยังดีนะครับส่วนแมนยูช่วงหลังก็ขาดแคลนสกอร์ครับยิงได้แค่สามลูกจากห้านัดหลังสุดเกมน่าจะอึดอัดครับกดดันหนืดๆนะครับไม่ใช่เกมที่เปิดหน้าสาดกระสุนใส่กันแน่เชื่อว่าแมนยูมีดีพอที่จะชนะแต่ก็แค่เฉือนครับสกอร์ที่คาดคิดว่าแมนยูชนะหนึ่งประตูต่อศูนย์ส่วนสูงต่ำครึ่งแรกกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงจมว่าไม่น่าสนนะครับข้ามหรือไปต่ำดีกว่าครับส่วนตัวคู่นี้ครับให้เน้นไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนอีกคู่ครับที่เอามาฝากกันเป็นเกมบุนเดสลีกาครับไปที่เยอรมันโบรุสเซียดอร์ทมุนด์ครับจะเปิดบ้านเจอกับโวล์ฟบวกคู่นี้เตะกันในเวลาสี่ทุ่มครึ่งครับภาพรวมนะครับเริ่มกันที่เจ้าบ้าน ดอร์ทมุนด์ครับสามสิบนัดชนะสิบเก้าเสมอสี่แพ้เจ็ดยิงได้หกสิบเจ็ดเสียสี่สิบครับมีอยู่หกสิบเอ็ดแต้มอันดับที่สองครับตามหลังบาเยิร์นแค่หนึ่งแต้มส่วนโวล์ฟบวกครับสามสิบนัดชนะสิบสองเสมอสิบแพ้แปดยิงได้ห้าสิบสี่เสียสามสิบเจ็ดครับมีอยู่สี่สิบหกแต้มอันดับที่เจ็ดนัดล่าสุดของดอร์ทมุนด์นะครับก็บุกไปเสมอโบคุมหนึ่งประตูต่อหนึ่งนะครับสิบเกมหลังสุดของดอร์ทมุนด์ครับชนะสี่เสมอสามแพ้สามชนะออสทำเงินอยู่ที่ สี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีถึงเจ็ดจากสิบเกมส่วนทีมเยือนครับโวล์ฟบวกเกมล่าสุดเปิดบ้านชนะน้องไม้นะครับสามประตูต่อศูนย์ สิบเกมล่าสุดของโวล์ฟบวกครับชนะสี่เสมอสี่แพ้สองชนะออสทำเงินอยู่ที่ ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็สกอร์สูงครับมีห้าจากสิบเกมการเจอกันครั้งหลังสุดของคู่นี้นะครับเป็นการเจอกันที่บ้านของโวล์ฟบวกโวล์ฟบวกชนะดอร์ทมุนด์ไปนะครับสองประตูต่อศูนย์ส่วนการเจอกันครั้งหลังสุดที่บ้านของดอร์ทมุนด์ครับดอร์ทมุนด์ถล่มโวล์ฟบวกไปหกประตูต่อหนึ่งเลยนะครับคู่นี้สิบครั้งหลังสุดที่เจอกันครับดอร์ทมุนด์ชนะไปแปดครั้งครับเสมอกันหนึ่งแล้วก็โวล์ฟบวกชนะไปแค่หนึ่งครั้งนะครับเป็นดอร์ทมุนด์สถิติคมบานเลยนะครับ วิเคราะห์เกมคู่นี้ครับดอร์ทมุนด์เนี่ยเกมก่อนเสมอหนึ่งประตูต่อหนึ่งกับโบคุมไปนะครับเสมอเหมือนแพ้เลยนะครับเพราะว่าบาเยิร์นเนี่ยเอาชนะแฮร์ธ่าได้แล้วก็เอาจ่าฝูงคืนครับดอร์ทมุนด์เนี่ยจะต้องชนะทั้งหมดจากสี่เกมที่เหลือนะครับแล้วก็แช่งให้บาเยิร์นทำแต้มหล่นบ้างนะครับเป็นสิ่งที่ดีที่สุดแต่สิ่งที่ดูดีของดอร์ทมุนด์ก็คือพวกเขาเนี่ยแพ้แค่ครั้งเดียวนะครับในบ้าน ได้เล่นต่อหน้าแฟนๆเนี่ยดอร์ทมุนด์จะคึกคักเป็นพิเศษนัดนี้ได้เล่นในบ้านด้วยนะครับส่วนโวล์ฟบวกเนี่ยไม่แย่เลยนะครับตอนนี้อยู่ในอยู่ในอันดับที่เจ็ดนะครับห่างจากที่หกโควต้ายูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกเนี่ยเพียงแค่สองแต้มนะครับที่หกก็คือตอนนี้ก็คือเลเวอร์คูเซ่นนะครับอ่าแล้วก็ โวล์ฟบวกแพ้เพียงแค่นัดเดียวจากเก้าเกมลีกหลังสุดนะครับแต่สถิติการบุกไปเยือนดอร์ทมุนด์ของของโวล์ฟบวกเนี่ยไม่ค่อยดีนะครับแพ้สี่จากสี่เกมหลังสุดแล้วก็ยิงได้แค่ประตูเดียวครับ คู่นี้ดูจากฟอร์มแล้วก็ตัวเลขสถิติแล้วเนี่ยลุงจบให้ ให้รองโวล์ฟบวกครับลูกควบลูกครึ่งครับ ถึงดอร์ทมุนด์เจ้าบ้านเนี่ยจะมีสถิติในบ้านที่ดีนะครับแต่เกมนี้เนี่ยเป็นเกมที่กดดันมากครับเพราะว่าต้องชนะเท่านั้นนะครับสิ่งนี้นะครับจะกดดันดอร์ทมุนด์หรือเปล่านะครับจะกดดันตัวเองหรือเปล่าเพราะว่าหลายครั้งเราเห็นทีมที่กดดันตัวเองจนหลุดไปเองนะครับขณะที่โวล์ฟบวกเนี่ยก็ต้องการแต้มเพื่อลุ้นไปบอลยุโรปเหมือนกันใช่ไหมครับแล้วก็ช่วงหลังเนี่ยโวล์ฟบวกโชว์ฟอร์มได้ดีด้วยนะครับเอาจริงๆเนี่ยลุงจมว่าโวล์ฟบวกเนี่ยแอบกดดันน้อยกว่าดอร์ทมุนด์ด้วยนะครับเพราะว่าเลเวอร์ที่หกเนี่ยที่แย่งโควต้ายูโรคอนเฟอเรนซ์กันอยู่เนี่ยมีคิวฟุตบอลยูโรป้ารอบรองรออยู่จะเจอกับโรม่านะครับมีจังหวะที่จะทำแต้มหล่นอีกแน่นอนนะครับดังนั้นโวล์ฟบวกเนี่ยสามารถเล่นดึงเกมล่อดอร์ทมุนด์ให้วิ่งเข้าหาและหาจังหวะสวนได้นะครับราคาเปิดมาให้โวล์ฟบวกเนี่ยแพ้หนึ่งลูกยังได้ตังค์นะครับลุงจมว่าเกมนี้เนี่ยน่าจะต่างคนต่างกดดันครับแพ้ชนะไม่น่าจะยิงกันขาดครับให้รองไปที่โวล์ฟบวกนะครับสูงต่ำเก้าสิบนาทีกำแพงอยู่ที่ สามจุดสองห้า ลุงจมให้ไปที่ดอกจันครับสกอร์ต่ำนะครับให้ดอกจันสกอร์ต่ำ สามจุดสองห้า ราคากำแพงของสูงต่ำนะครับเปิดมาค่อนข้างจะสูงเลย สามจุดสองห้า ครับแต่อย่างที่บอกไปครับลุงว่าเกมนี้สำคัญต่อทั้งคู่แล้วก็มันเป็นเกมที่กดดันนะครับดอร์ทมุนด์พลาดนะครับโอกาสแชมป์เนี่ยก็น่าจะยากขึ้นไปอีกส่วนโวล์ฟบวกเนี่ยชนะเกมนี้ก็จะแซงขึ้นที่หกนะครับกำตั๋วยูโรคอนเฟอเรนซ์ลีกไว้ในมือนะครับ แล้วโวล์ฟบวกเนี่ยช่วงหลังฟอร์มดีด้วยนะครับสามารถเล่นเกมดึงช้าได้อย่างที่บอกไปครับไม่น่าจะโดนสอยโบง่ายๆนะครับกำแพงสูงสูงไปนะครับกัดฟันไปทางสกอร์ต่ำดีกว่านะครับคู่นี้สกอร์ที่คาดคิดว่าดอร์ทมุนด์ชนะได้แต่ไม่ขาดนะครับดอร์ทมุนด์ชนะไปสองประตูต่อหนึ่งสูงต่ำครึ่งแรกครับกำแพงอยู่ที่ หนึ่งจุดสองห้า ลุงจบว่าน่าสนนะครับคู่นี้อาจจะรอเอา rate ต่ำอีกนิดแล้วค่อยกดนะครับส่วนตัวให้เน้นไปที่สกอร์ต่ำครับต่ำ สามจุดสองห้า สรุปทั้งสามสี่สามสามให้เอาไปถล่มเว็บในวันนี้ครับไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ แจกฟรีทั้งสามตัวคู่แรกคู่หลักเราของเรานะครับแล้วก็เป็นคู่ทายสกอร์ด้วยให้ต่อนิวคาสเซิลครับดอกจันราคาเสมอนะครับต่อนิวคาสเซิลราคาเสมอแล้วก็ไปที่สกอร์สูงสามลูกส่วนคู่ต่อมาครับให้ต่อแมนยูครึ่งลูกครับแล้วก็เน้นไปที่สกอร์ต่ำ สองจุดเจ็ดห้า ส่วนคู่สุดท้ายครับให้รองโวฟบวกนะครับลูกควบลูกครึ่งแล้วก็เน้นไปที่สกอร์ต่ำครับ สามจุดสองห้า แล้วก็อย่าลืมนะครับเล่นเกมทายสกอร์คู่ระหว่างนิวคาสเซิลกับอาร์เซนอลครับชิงเครดิตฟรีสามร้อยบาทแจกจริงนะครับย้ำแจกจริง เน้นเหลี่ยมไหนมุมไหนนะครับในคู่ที่ให้ไปให้ดูที่ดอกจันนะครับทั้งหมดก็เป็นทีมที่ชอบของวันนี้นะครับถ้าชอบเหมือนกันก็เชียร์ด้วยกันแล้วก็อย่าลืมครับแอดไลน์มาไลน์ เอส ไอ เอ็ม เอ็ม สี่ สี่ จัดให้จบครบวงจรทั้งลุ้นทั้งเชียร์ทั้งทัศนะทีเด็ดที่นี่ที่เดียวครับทุกบ่ายสองมาเจอกันครับฝากกดติดตามด้วยขอให้ทุกท่านโชคดีครับใครกดไลค์ใครเม้นใครแชร์ขอให้เฮงๆกว่าเดิมครับบวกๆกันเลยนะครับวันนี้สวัสดีครับ